อันสาวรุ่นปิดนี่บ่ได้อีหลีแม่ คิดเพลงใหม่มาสะก่อน อะไรนะคะ 2 นาทีก็มีแฮง ได้ค่ะ ผัวเพิ่นพาเป็นอาจารย์ สาวน้ำพองร้องไห้ได้ค่ะ อาจารย์เสพสดเท่าใดบ่ สาวน้ำพอง สาวน้ำพองร้องไห้ได้บ่ 2 นาทีก็มีแฮง ได้เบิด โอ้ ก็อยากเสพสดนำแน่เนาะ ขอเสียงแฟนใหม่หน่อยแล้ว แฟนเก่าได้อยู่ไส แฟนเก่า อาจจะมีต่างน้องนาหางเครื่องเฮา พักเมื่อยพักเศร้ามีแฮงจักหน่อยก็แล้วกันเนาะ ผลงานเพลงช้าๆ สลับสับเปลี่ยนกันไปนำก็แล้วกันค่ะ